วันนี้ในอดีต เมื่อวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2555 หรือวันนี้เมื่อ 11 ปีที่แล้ว ตรงกับวันอังคาร สมณะมั่นแจ้งพุทธชาโต ได้มรณภาพในเพศสมณะที่บวชมาได้ 35 พรรษา สมณะมั่นแจ้งพุทธชาโต เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2496 ได้มรณภาพเมื่ออายุ 59 ปี และทำพิธีฌาปนกิจศพเมื่อเวลา 14:30 น.ของวันที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2555 โดยพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ได้นำเหล่าสมณะสิกขมาศญาติธรรม และนักเรียนสัมมาสิกขา เดินนำร่างของสมณะมั่นแจ้งพุทธชาโต สู่เมรุปฐมอโศก จังหวัดนครปฐม เพื่อทำพิธีฌาปนกิจ